สวัสดีครับพบกับรายการ Cereal ใส่ไข่ได้อีกครั้งนะครับวันนี้นะครับ วันนี้ผมมีเรื่องราวของชาลส์ สปอร์เจียนอีกครั้งหนึ่งครับที่จะมาเล่าให้ฟังครับ ชาลส์ สปอร์เจียนกับภรรยาเนี่ยได้เลี้ยงไก่ครับแล้วก็ออกไข่ แล้วเมื่อออกไข่เสร็จก็เอาไข่ไปขาย ได้เงินมาครับ แล้วก็แน่นอนครับบรรดาญาติพี่น้องของชาลส์ สปอร์เจียนเองก็มาขอไข่ครับ ชาลส์ สปอร์เจียนกับภรรยาก็ไม่ให้ครับถ้าอยากได้ต้องซื้อโอ้โหจากนั้นแหละครับบรรดาญาติพี่น้องคงเป็น ตัวก่อชนวนเลยครับก็เล่าลือแล้วไอ้นี่ขี้งกหน้าเลือดดูซิญาติพี่น้องด้วยกันเองยังไม่ยอมจะให้ไข่เลย จะขายเอาอีกแน่ญาติกันเองอย่างนี้ นะครับ ท่านไม่ได้ตอบสนองเลยครับชาลส์ สปอร์เจียนยอมรับคำวิพากษ์วิจารณ์เนี่ยโดยที่ท่านเองไม่มีการปกป้องตัวเองอะไรทั้งสิ้นเลย แน่นอนครับว่าสิ่งที่เกิดขึ้น ผ่านไปหลายปีครับจนเมื่อ ภรรยาของท่านได้สิ้นชีวิตลงเรื่องราวจึงถูกเปิดเผยครับว่าทำไม ถึงไม่ยอมให้ไข่ เขาบอกว่าเวลาที่ ท่านเองเนี่ยได้ ขายไข่ไปเนี่ยท่านเอาเงินรายได้ทั้งหมดในการขายไข่เนี่ยไปเลี้ยงดูหญิงม่ายสองคนหญิงชราม่ายสองคน นะครับ ท่านยึดหลักในพระคัมภีร์ข้อนี้ครับในมัทธิวบทที่6ข้อ3ฝ่ายท่านหลายเมื่อทำทาน อย่าให้การมือซ้าย รู้การซึ่งมือขวากระทำนั้น ทานของท่านต้องเป็นทานลับ โอ้นี่ครับประทับใจจริงๆนะครับไม่โพลธนาความดีที่ท่านทำเลยไม่ได้บอกว่าฉันเอาเงินได้ทั้งหมดนะไปเลี้ยงดูแลคนหญิงม่ายคนชราสองคนไม่เลย นี่ถูกปิดเงียบในครอบครัว จน10 ปีผ่านไปภรรยาสิ้นชีวิตเรื่องนี้จึงเปิดเผย แต่แรกเราองค์ต้องมีแบบอย่างมีท่าทีที่กับชาวสปอร์เจียนมีนะครับให้ทานครับแต่ไม่ต้องอวดอ้างครับพระพี่ตอนนี้พระเยซูกำลังพูดว่าเปรียบเทียบกับคนสมัยก่อนครับเวลาทำทานมักจะเป่าแตรครับ ก็เหมือนทุกวันนี้ครับเวลาเราบริจาคอะไรปุ๊บก็ขอมีชื่อหน่อยนะ เก้าอี้ตัวนี้ท่านสสคนนี้ให้ ไอ้ร่มอันนี้เต็นท์อันนี้บริจาคโดยสกคนนั้นโอ้เรามีวัฒนธรรมแบบนี้เกลื่อนบ้านเกลื่อนเมืองครับต้องครับตรงข้ามกับวัฒนธรรมของพระวจนะพระเจ้าหมดเลย พระเจ้าบอกว่าเวลาที่เราทำดีอะไรไม่ต้องโพธนาครับไม่ต้องเป่าแตรเหมือนพวกฟาริสีทำดีคือทำดีครับทำดีคือเพื่อพระเจ้าจะเห็นเพียงคนเดียวแล้วพระเจ้าจะประทานบำเหน็จให้ครับพระองค์สัญญาไว้งั้น ทำทานนั้นจึงต้องเป็นทานลับ ที่ให้พระเจ้าเห็น เรื่องโฆษณาครับอันชาสปอร์เชียนเป็นแบบอย่างให้เราครับที่เขาไม่ต้องโฆษณาและเขาพยายามยืนหยัดต่อสู้ ในความเงียบ ไม่ต่อสู้เลยไม่อวดอ้างทั้งสิ้น ขอเป็นแบบอย่างกับเราครับที่เราทั้งหลายจะเรียนรู้อย่างที่สปอร์เชียนได้ทำพบกับรายการ Cereal ใส่ไข่ได้ใหม่ครับทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ